ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง e s t Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวแบบละเอียดของ Toyota g แกร d v ์เวปี2 0 2 6ทั้งดีไซน์ภายนอกสมครและการขับขี่ภายในห้องโดยสารและแน่นอนความคุ้มค่าของราคาว่าจะโดนใจแค่ไหนไปดูกันเลยครับเมื่อคุณได้เห็นแ r รนด v เวนครั้งแรกจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันดูพรีเมียมมากกว่ารถ SUV ทั่วไปด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมมากขึ้นไปหน้าเล็ตทรงเพรียวอบรับตัวรถอย่างสวยงามให้ลุกที่มั่นใจ และทันสมัยมุมมองด้านข้างมีเส้นหลังคาที่ลาดเอียงคลายรถคูเป้เอสยูพร้อมซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งและเส้นสายตัวถังที่เน้นความสปอร์ตส่วนท้ายรถมีไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างและกันชนท้ายดีไซน์เรียบหรูล้ออลอยขนาดใหญ่ราว1 9ถึง20นิ้วและลายไฟทั้งหน้าและหลังที่ดูหรูรามีเอกลักษณ์ในส่วนของกลุ่มพลังโตโยต้ายังคงเน้นเดวทางไฮบริดต่อไป โดยคาดว่าแกรนเวนเซอร์รุ่นปี2026จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด2.5ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ219แรงมา้าซึ่งอ้างอิงจากรุ่นก่อนหน้าระบบขับเคลื่อนสีล้อ AWD น่าจะเป็นมาตรฐานโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยขับเคลื่อนล้อหลังจุดเด่นของระบบนี้คือประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าความเร็วแรงรุ่นก่อนหน้านี้ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ40ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ37ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง ซึ่งคาดว่ารุ่นใหม่นี้จะทําได้ดีขึ้นด้านสมรรถนะการเร่งความเร็วอาจไม่ถึงขั้นดุดันแต่เน้นความนุ่มนวลเงียบและขับขี่สบายระบบไฮบริดจะช่วยให้ตอบสนองได้ดีในรอบต้นระบบการสะเทือนถูกจูนให้บาลานซ์ระหว่างการทรงตัวและความนุ่มนวลขับโค้งได้มั่นใจแต่ยังซับแรงกระแทกได้ดีเสียงรบกวนจากถนนและลมถูกเก็บได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ภายในห้องโดยสารแกรเนเวนเซอร์ตั้งใจยกระดับความหรูด้วยวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวแบบซอฟทัชรบดหนังสังเคราะห์หรือวัสดุเกรดพรีเมียมและการตกแต่งแบบมินิมอลเน้นความเรียบหรูและเทคโนโลยีหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ราว12.3นิ้วมาพร้อมจอผู้ขับแบบดิจิทัลรองรับ Apple Car p l ท y และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมไฟแอยและฟีเจอร์ s t a ร g หลังคากระจกที่สามารถปรับเปลี่ยนจากใสเป็นทึบได้ที่นั่งหลังเหมาะสําหรับผู้ใหญ่2คนส่วนบอกกลางอาจเหมาะกับการเดินทางระยะสั้นพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ในระดับดีและสามารถถ้าผับบอกเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการด้านความปลอดภัย Toyota จะติดตั้งระบบช่วยขับ Toyota s a ซ e ตี้ซ n นสมาให้ครบเช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติรวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันในรุ่นสูงสุด ส่วนเรื่องราคาแม้โตโยต้ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่รุ่นก่อนหน้าเริ่มต้นที่ประมาณ1.2ล้านถึง1.5ล้านบาทดังนั้นรุ่นปี2026นี้คาดว่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียงหรือสูงกว่านี้เล็กน้อยโดยรุ่นท็อปอาจแต่ถึงราว1.8ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่น สรุปแล้ว Toyota Grand v e n ว u r e 2 0 2 6คือ SUV ที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยี Technology, และความประหยัดไว้ได้อย่างลงตัวแม้จะไม่ใช่รถสำหรับคนชอบความแรงแต่ถ้าคุณต้องการรถที่ขับสบายดูดีและเต็มไปด้วยฟีเจอร์ระดับพรีเมียมรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจั